สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสิริการอินทรสอนในรายการ Gearweekly ค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการที่นำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปลัดเลาะและก็สอหาเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆ ในรั้วคณะวิศวะมอดินแดงของเราค่ะ สำหรับวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปชมตัวอย่างในรายการกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทัชนกโมลาค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรค่ะ
ครับ และผมนายเชษฐทรัพย์ทองคำใสนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรครับ
พวกเรานะคะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาปั๊มน้ำลูกสูบชักพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ และอีกกลุ่มนะคะจะเป็นกลุ่มทำเกี่ยวกับการพัฒนาประสิทธิภาพการส่งน้ำของเครื่องปั๊มน้ำด้วยระบบ Airware ค่ะ ซึ่งจะมีสมาชิกก็คือนายณัฐพัฒน์มาตราชและนายวศินทร์ศิรินันทเกตค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ของพวกเรานะคะ ได้รับการสนับสนุนและมีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภสิทธิ์คนใหญ่ค่ะ โปรเจกต์ของเรานะคะจะทำเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพและการพัฒนาเครื่องปั๊มน้ำค่ะ โดยการพัฒนาเครื่องปั๊มน้ำนะคะ เราจะใช้การทดรอบค่ะ เพื่อให้รอบของปั๊มน้ำมีลดลงค่ะ เพื่อจะได้ ประสิทธิภาพของมอเตอร์นั้นมากขึ้นค่ะ จะได้ใช้งานได้นานขึ้นค่ะ ส่วน air wear นะคะ เราจะทำให้การส่งน้ำนั้นสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มี air block อะค่ะ ทำให้น้ำไหลตลอดค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวปั๊มชักค่ะที่จะใช้ในการทำโครงงานของนักศึกษาปีสี่นะคะเราจะทำการเพิ่มผู้เล่สองตัวนี้ขึ้นมานะคะที่จะใช้ในการทดรอบซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่ไม่ได้ทดรอบนะคะคือความเร็วรอบของมันจะลดลงค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้ปริมาณการไหลของน้ำอ่ะน้อยลงอยู่แล้วค่ะแต่มันจะเป็นการรักษามอเตอร์ให้ได้ใช้นานขึ้นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่า airweir ค่ะซึ่งจากการทดสอบนะคะจะ ขนาดที่มีความสูง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะจะเป็นขนาดที่ให้ปริมาตรน้ำที่มากที่สุดนะคะ ค่ะซึ่งจะดูแตกต่างได้จากตัวนั้นนะคะว่า ติดตั้ง airweir แล้วน้ำจะไหลสม่ำเสมอค่ะต่างจากตัวที่ไม่ได้ติดตั้งนะคะคือน้ำจะมีจุดที่ เดี๋ยวไหลเดี๋ยวหยุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้น้ำไหลไม่สม่ำเสมอค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำกันนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงค่ะ ตัวน้ำนี้นะคะจะเป็นน้ำที่ได้จากปั๊มชักที่ไม่ได้มีการทดรอบนะคะซึ่งแตกต่างจากตัวที่ทดรอบแล้วแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้มีความเร็วรอบที่น้อยกว่าอัตราการไหลก็จะน้อยกว่าอยู่แล้วค่ะแต่ อย่างที่กล่าวไปนะคะคือมอเตอร์มันจะสามารถใช้งานได้นานกว่าค่ะ แล้วก็การไหลนะคะการไหลของปั๊มตัวนี้จะไม่สม่ำเสมอเท่าตัวนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันมีอากาศอัดเข้ามาค่ะทำให้มีจุดอัดจุด คายอากาศนะคะทำให้ปั๊มน้ำไหลไม่สม่ำเสมอนะคะซึ่งต่างจากตัวนี้ค่ะที่จะมี airweir ที่ช่วยในการ ดันอากาศค่ะให้ไหลสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น airweir ค่ะซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะมาจากคำว่า air และ wear wear ที่แปลว่าการแวะอะค่ะการแวะของอากาศก็คือในท่อนี้นะคะจะบรรจุจะมีอากาศอยู่ภายในเต็มท่อค่ะแล้วก็พอน้ำไหลเข้ามานะคะน้ำก็จะดันอากาศขึ้นไปค่ะกระดาษอากาศที่อยู่ข้างบนจะมีความดันนะคะก็จะดันน้ำกลับลงมาค่ะให้น้ำไหลขึ้นมาทางนี้อีกแล้วอากาศที่อยู่ในนี้ก็จะดันน้ำให้ไหลออกไปตามท่อค่ะเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลสม่ำเสมอค่ะไม่มีช่องว่างของอากาศอะค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโปสเตอร์แสดงงานวิจัยของเรานะครับที่เราไปสร้าง pilot site ไว้ที่ สถานีทดลองพันธุ์อ้อยนครราชสีมาอำเภอคงนะครับในพื้นที่ก็จะประกอบไปด้วยกังหันลมนะครับขนาดสองร้อยวัตต์นะครับแล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์สิบแผงนะครับแผงที่สองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะครับใช้ในการสูบน้ำ บาดาลขึ้นมาเพื่อใช้ในการปลูกอ้อยนะครับอีกหนึ่งสถานีนะครับที่เราทำการ ทดสอบทดลองนะครับของสำนักงานอ้อยเช่นกันนะครับก็จะอยู่ที่ สถานีทดลองขยายพันธุ์อ้อยชัยภูมินะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งตัวนี้จะพิเศษ นิดนึงนะครับก็คือเราทำแผงโซลาร์เซลล์ที่มันสามารถหมุนได้ตาม แสงอาทิตย์นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์สิบแผงเช่นกันแล้วก็จะมีกังหันลมนะครับขนาดสองร้อยวัตต์เป็นไฟเลี้ยง ไฟส่องสว่างในตัวอาคารนะครับซึ่งปั๊มน้ำตรงนี้นะครับก็ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งสามารถสูบน้ำขึ้นมาได้ที่ความลึกเจ็ดสิบเมตรนะครับเป็นบ่อน้ำบาดาลนะครับก็จะให้น้ำอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้ประสบผลสำเร็จค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ส่วนของ รถสูบน้ำตัวนี้นะครับเราก็ได้เอาไปนำเสนอในงานสัมมนานะครับในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับที่ ชัยภูมินะครับก็ได้รับเสียงตอบรับจากชาวไร่อ้อยนะครับก็มีการถามไถ่ว่าจะจ้างผลิตได้หรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นผลงานของนักศึกษานะครับก็จะได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดประมาณสองร้อยเก้าสิบห้าวัตต์นะครับเป็นตัวรับ แสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ ใช้ตัวผ่านนะครับมันก็มาผ่านเข้าสู่แบตนะครับแล้วจากนั้นก็เข้าสู่มอเตอร์นะครับก็ส่งกำลังไปที่ปั๊มชักนะครับซึ่งมอเตอร์ตรงนี้นะครับก็ประมาณสิบสองวัตต์นะครับก็ สามารถสูบน้ำได้ที่ประมาณสองร้อยกว่าลิตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเพียงพอต่อการให้น้ำชลประทานสำหรับแปลงอ้อยนะครับ ตัวอย่างงานวิจัยงานนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ได้รับทุนวิจัยสนับสนุนจากสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งส่วนที่แสดงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วโครงการเราก็จะมีอยู่ สองที่ด้วยกันนะครับที่เป็น Pilot Site นะครับก็จะมีในส่วนของกังหันลมและแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้สูบน้ำบาดาลนะครับตัวอย่างที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นรถสูบน้ำ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่จะใช้สูบต่อจาก ตัวโครงการตัวใหญ่นะครับเพื่อสูบเข้าในไร่นานะครับหรือว่าแปลงอ้อยนะครับโครงการนี้ก็ได้รับทุนสนับสนุนนะครับในปีงบประมาณปีห้าแปดด้วยกันนะครับก็จะมีผู้ร่วมด้วยก็คือคุณจักรพันธ์นะครับแล้วก็จะมีนักศึกษาโปรเจกต์ชั้นปีที่สามของภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับเข้าร่วมทำงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังรับชมรายการของเรายังไม่จุใจสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราค่ะโดยคลิกไปที่ช่อง Gear Channel ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วครั้งหน้าจะพาไปพบกับอะไรดีๆนั้นห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ